ยงไว้เปล่าเนี่ย เดี๋ยวดูสิ อ้าว เดี๋ยวแป๊บค่ะ พี่พิมพ์ดันไปปิดเสียงเนาะเออ โอเคจ้า ค่ะ เปิดเสียงแป๊บหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มากินข้าวกันกับพี่พิมพ์เด้อนะจ๊ะ วันนี้ก็ยังเจ็บคออยู่นะคะ แต่ว่าไม่คุยเยอะนะวันนี้ พี่พิมพ์กินข้าวไปด้วยนะคะ ก็เพิ่งเลิกจาก ทำงานมาค่ะ เพราะว่าวันนี้ไปทำงานกวาด กวาดบันไดมาจ้ะ มาค่ะอำข้าวกันค่ะ มาเด้อมาค่ะ ดูบรรยากาศวันนี้เนาะ โน่นจ้ะ วันนี้อากาศขมุกขมัวนะคะ ยังเหมือนเดิมค่ะ ขมุกขมัว พี่พิมพ์ตั้งขึ้นให้สูงหน่อยจะได้มองเห็นข้างนอกค่ะ ยังเป็นหิมะอยู่นะคะ ยังเป็นหิมะอยู่ ก็วันนี้ไม่คุยเยอะนะคะ คอยังเจ็บอยู่ค่ะ คอยังเจ็บจ้ะ แต่ว่าก็ต้องขึ้นไลฟ์เนอะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่ได้ขึ้นไลฟ์สองวันค่ะ ก็เลยขึ้นไลฟ์ไว้แล้วก็เก็บไฮไลท์ไว้เพื่อวันพรุ่งนี้แล้วก็มะรืนนี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพี่พิมพ์จะทำงานร้านนวดสองวันจะไม่มีเวลาไลฟ์ค่ะ ตอนเช้า ทั้งวันเลยนะ ขอบคุณมากนะคะที่อุตส่าห์เข้ามาดูนะคะ แวะเวียนเข้ามาทักทายกันได้นะคะ มาทานข้าวกับพี่พิมพ์ก็ได้ค่ะ บรรยากาศเยอรมันวันนี้ลบหนึ่งองศานะคะ ยังหนาวอยู่ค่ะ ยังหนาวอยู่ ดูบรรยากาศหิมะรอบนอกได้เลยค่ะ ก็ ถือว่ายังสวยงามอยู่เหมือนเดิม แต่ว่าก็เริ่มละลายแล้วนะคะ ข้างหน้าที่เป็นถนน อันนี้ข้างหลังบ้านยังมีขาวอยู่ค่ะ ช่วงนี้ยุโรปขาหนาวนะคะ ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ พี่พิมพ์ก็เมื่อวานนี้ไม่ได้ไลฟ์เพราะว่า ไม่สบายค่ะ ไข้ขึ้น คอเจ็บ คงจะเป็นเพราะไปเดินตากอากาศเย็นๆมาละจ้ะ น้องเขาก็บอกขึ้นแบบไม่ต้องคุยก็ได้ <laughs> มันอดไม่ได้จ้ะ เดี๋ยวเขาจะว่าเอาเข้าบ้านพี่พิมพ์ทำไมไม่มีอ่ะคน คุยเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ที่แวะเวียนเข้ามาชมนะคะ ก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดเลิฟให้พี่พิมพ์เด้อยังมีตัวตนอยู่ค่ะ ก็กินข้าวไปด้วย ก็เลยให้ดูบรรยากาศรอบนอกบ้านไปก่อนเด้อ ที่เยอรมันเพิ่งจะเที่ยงจ้า ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีจ้าน้องก๊อต ติดด่านแป๊บ โอเคครับ พี่พิมพ์ก็ทานข้าวอยู่ค่ะ เพราะว่า วันนี้เพิ่งเลิกงานมาจ้ะ ครับผมสู้ๆเช่นกันเด้อ ก็ได้เวลาก็ต้องขึ้นไว้จ้ะเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่พิมพ์ไม่มีเวลา ต้องไปทำงานร้านนวดสองวันก็เลยจะไม่มีเวลาไลฟ์เนาะ วันนี้ก็จะไลฟ์ไว้แล้วก็ทำไฮไลท์ไว้ค่ะ